สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมจองชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ นี่วันนี้พามาชมคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ Hitachi EX200 นะครับ นี่เลยครับเปิดคลิปก็คันนี้เลยนะครับ คลิปแรกนะครับ นี่ อันนี้ก็ตีป่าไปก่อนนะ ขุดลอกเนี่ยนี่ ไม่รู้ฝั่งนี้แกจะ ขุดลอกหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าด้านหน้าแกก็ขุดอยู่แล้วนะ ขุดเป็นร่องนะไม่ใช่ร่องแบบนี้นะนี่ขุดฝั่งนี้นะ นี่เดี๋ยวต้องรอทีมงานมาวัดอะไรก่อนผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ นี่ ส่วนคันนี้ก็ สภาพยังสวยอยู่นะ นี่ไม่ได้มาถ่ายนานเลยนะ หยุดไปหลายเดือนนะตอนแรกกะว่าจะเริ่มถ่ายทีปีใหม่นะ เห็นคันนี้ด้วยนะ นี่เปิดตัวคลิปแรกก็คันนี้เลยนะ EX นะ นี่เมื่อก่อนลูกงัวขับนะคันนี้แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น แบบมะแล้วนะ แบบมะแมคโครซิ่งนะ ส่วนฝั่งนู้นก็ลอกคลองอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับสีส้มๆ ฝั่งนู้นบูมยาวนะ นี่ส่วนอันนี้ก็ตีป่าไปก่อนนะ นี่ตอนแรกว่าจะเริ่มปีใหม่นะ นี่ปีนี้ปัญหาเยอะเหมือนกันนะ นี่กะว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ นี่กะจะมาประกาศอย่างเดียวนะ นี่พอนายหัวแมคโครไล่ฟังว่ามีจงอางก็โอ้ยไม่กล้าเลยตอนแรกกะว่าจะมาประกาศอย่างเดียวนะ นี่บูมอาร์มไม่เคยปะเลยนะนี่ไม่มีล้าวเลยนะ นี่เพราะว่างานแข่งไม่ได้เจอเลยนะเจอแต่งานลอกคลองแต่ส่วนใหญ่นะทีมงานพี่หลงนะ นี่แกจะเล่นงานหลวงอย่างเดียวนะ นี่น่าจะได้งบหน้าฝนนะดูทรงแล้วนะ อันนี้คิดเอาเองล้วนๆนะ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณผมจะถ่ายประมาณ10 กว่านาทีนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ เห็นว่ามีจงอางตรงนี้ก็เลยผมก็เลย ไม่จับดีกว่าปลากัดเสีย นี่โรงงานวันแรกลุงงอมาหาเลยนะนี่มาทีมงาน พี่หลงนะ ส่วนงานนี้ก็6 กิโลนะ ฝั่งนี้ก็รุ่น6นะครับโกเบนะครับ เอ้ยรุ่น6รุ่น7ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายนานนะ นี่คันนี้แรงกว่านะครับเร็วกว่าพูดผิดนะครับเร็วกว่าส่วนคันนี้ก็ แรงดีกว่านะครับ นี่2ตัวนะครับจงอางแถวนี้นะครับ ส่วนคันนู้นอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับไม่มีมุมนะครับ นี่เดี๋ยวดู EX ไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไป หลายเดือนเหมือนกันนะครับ นี่ติดปัญหานิดหน่อยนะครับ นี่ถ้าเกิดงานไม่รีบนะครับค่อยขอ บังมะมาขับหน่อยนะครับนี่ หัดขับเล่นนะ ไม่ได้ขับจริงจังนะครับ นี่โดนทิ้งแล้วนะครับ นี่จงอางตัวใหญ่นะแถวนี้นะนู่นเห็นต้นไม้ไหมครับนู่นต้นไม้ใหญ่สองฝั่งนะอยู่แถวนั้นเลยนะ นี่อยู่กันเป็นคู่เลยนะ นี่น่าอยู่พ่อแม่ลูกเลยนะดูทรงแล้วน่าจะวางไข่แล้วนะดูทรงนะ ไม่รู้ว่าทำรังอยู่แถวนี้ไหมครับน่าจะทำรังอยู่แถวนี้นะครับ นี่ส่วนงานนี้ก็6 กิโลนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงถนนแล้วนะพอเสร็จฝั่งนี้ก็ไปต่อฝั่งนู้นนะครับ อีก6 กิโลนะครับ นี่ไม่เคยเจองานหนักเลยนะครับ งานลูกรังไม่เคยเจอเลยนะครับคันนี้นะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเริ่มปีใหม่ทีเดียวเลยครับเริ่มถ่ายนะ นี่เห็นคันนี้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวน่าจะล้มต้นนี้นะครับ ฮ่าฮ่า นี่ปักไปเลยนะ นี่มีแอร์แล้วนะคันนี้นะ นี่เมื่อก่อน น้ำยาแอร์หมดไปพักหนึ่งนะ นี่มีสติกเกอร์บารมีพ่อแม่ด้วยนะ จังหวะผลักไม้ออก มีอาการนิดหน่อยนะครับคันนี้นะครับ นี่ฟังเสียงมาพักหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้นะ นี่ส่วนคันนี้ก็ผลักมาฝั่งนี้เหมือนกันนะนี่ ช้าเกินนะครับ นี่ ผลักให้นะครับนี่ คันนี้ไล่ไม่ทันแล้วนะ นี่พอผลักออกนะ มีอาการนิดหน่อยนะ เครื่องร้องเลยนะ นี่แต่ถ้าตักเข้าไม่เป็นไรนะ นี่ส่วนรถคันนี้ก็โอ้หลายปีนะครับ นี่บูมอาร์มไม่เคยปะเลยนะ นี่เจองานลอกของก็ส่วนใหญ่นะทีมงานที่ลงนะ นี่ค่างวดก็ไม่มีนะ นี่ใช้งานกันยาวๆนะ นี่มีอาการเลยนะพอผลักออกนะ นี่ เหมือนเครื่องจะโหลดนะ โอ้ นี่พอผลักนะ อาร์มออกนะ เครื่องร้องทันทีเลยนะ นี่คันนี้ผลักไอ้ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับนี่ ไปไว้นะ นี่ใกล้จะถึงถนนแล้วนะนู่นเห็นแล้วยังครับ นี่บูมยาวอยู่ฝั่งนู้นนะ อนุของกรมชลประทานนะ นี่ ในเครือทีมงานเดียวกันนะนี่รู้สึกว่านะ นี่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยมาขอแบมะขับบ้างนะ นี่ถ้าเกิดงานรีบก็ไม่ได้ขับแน่นอนนะ ไม่อยากเกรงใจแกด้วยนะ เกรงใจแกด้วยนะพูดผิดนะ อันนี้ไม่รู้ว่างานเร่งไหมนะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่าลำบากนะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ ตอนนี้รถของพี่หลงออกทำงานหมดเลยนะรู้สึกว่านะ นี่ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ